สวัสดีครับ พบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้ก็กลับมาเป็นพ่อค้าแตงอีกนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ ถนนศรีสะเกษรัตนบุรีนะครับ อยู่ตรงช่วงหน้าบ้านโนนสายนะครับ เป็นร้าน แตงของผมนะครับ เปิดมาแล้ว 9 ปีจะพาเพื่อนๆมาชม ของที่ร้านนะครับจำหน่ายอะไรบ้างมีหอมกระเทียมศรีสะเกษ แล้วก็แตงโมนะครับ เป็นร้านเก่า ตั้งแต่ผมไปอยู่สมุทรสาครก็ให้ พ่อบริหารนะครับ เป็นร้านเพิงนะครับ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาหรือว่า FC ท่านใดผ่านไปผ่านมาก็ แวะทักทาย กันได้นะครับ เปิดมาแล้ว 9 ปีหยุดเฉพาะช่วงที่มีสถานการณ์โควิด ในช่วงปลายเดือนมีนาแล้วก็เพิ่งมาเปิดใหม่นะครับ ก็ขอขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ ที่ยังจำกันได้ทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ก็ทั้งเพื่อนทั้งพี่ๆนะครับ ในหมู่บ้านก็ มองกันมาแล้วก็ทักทายยิ้มให้นะครับ คือเหมือนกับหายไปนานตั้งแต่มีนาแล้วก็กลับมาเปิดใหม่ก็รู้สึกว่าเวลาผ่านไปผ่านมาก็มองเห็นร้านแตง NK ก็ยังเห็นว่า มีเพื่อนแล้วก็ ไม่ปิดตลอดเหมือนเดิมแล้วพอเห็นเปิดก็บอกว่า ปิดนานมองมาก็ไม่เห็นพอเห็นแล้วก็รู้สึก เหมือนเป็นเพื่อนเป็นก็มองเห็นกันอยู่ก็รู้สึกดีนะครับ รู้สึกว่ายังอบอุ่นก็คือให้การ ต้อนรับอย่างดีนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูของในร้าน กันเลยครับ ครับพอมีแตงโมนะครับ พันธุ์กินรีเป็นแตงคัดเกรดนะครับ อันนี้เป็นหน้าโชว์ของเรานะครับ หน้าเนื้อก็ประมาณนี้นะครับ ไซส์นี้นะครับ ไซส์นี้ลูกละ50 บาทนะครับ2 ลูก 100นะครับ ถุงละ120นะครับ ราคาขึ้นลงตามตลาดนะครับ ตามท้องตลาดทั่วไป ปีนี้แตงค่อนข้างจะแพงนะครับ เพราะว่า ปลูกกันน้อยนะครับ มากับ พนักงานบัญชี
สวัสดีค่ะ
นะครับ เป็น วันนี้เรามารีวิวของครับนี่พริกถุงละ100
ทานให้ดูนะครับ
บาทนะครับ แล้วก็มีน้ำผึ้งน้ำผึ้งนี้เป็นแบรนด์ของอุทุมพรพิสัยนะครับ จากอุทุมพรพิสัยเป็นน้ำผึ้งเลี้ยงนะครับ มีอย.นะครับ นี่ครับอย.เพิ่งลงของกันเมื่อเช้าก็นั่งจัดของจัดอะไรกันนะครับ หายไป3 ปีนะครับสำหรับตัวผม ก็ยังดีใจนะครับที่ ลูกค้าเก่าๆก็ยังมา โอ้ หายไปไหนมา เห็นแต่พ่อนี่นะครับ คือหอม ศรีสะเกษนะครับ นี่คือหอมจากยางชุมน้อยนะครับ
สีสวย
แก่จัดนะครับ แสดงว่านี่คือสีสวยเลยแก่จัด หอมศรีสะเกษนี่ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ ไม่แพ้ทุเรียนนะครับ ดีที่สุดนะครับ ของ หอมกระเทียม เป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องแวะซื้อไปฝากนะครับ แต่นี่คือกระเทียมนะครับ กระเทียมศรีสะเกษนะครับ กระเทียมศรีสะเกษต้องหัวเล็กๆแบบนี้นะครับ แน่นๆ เป็นกระเทียมแก้วนะครับ เป็นกระเทียมแก้ว แล้วก็หอมที่ยังไม่ได้มัดนะครับ มีกระเทียมจีน กระเทียมแบบนี้เขาก็จะ ใช้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ เป็นกระเทียมที่หมักไก่ ทำกับข้าวอย่างนี้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า กระเทียมอร่อยต้อง กระเทียมที่มีกลิ่นแรงกลิ่นฉุน ก็ ต้องเป็นกระเทียมศรีสะเกษนะครับ กระเทียมนี้เนื้อจะเยอะแต่ว่ากลิ่นจะไม่แรงเท่ากับกระเทียมศรีสะเกษนะครับ กระเทียมศรีสะเกษนี่ก็ส่วนมากก็จะ กินกันเฉพาะกลุ่มนะครับ รู้จักกันในเฉพาะกลุ่ม เพราะว่าส่วนมากก็จะไม่ได้ขายตามท้องตลาดทั่วไป เพราะว่า มันไม่พอนะครับ ปริมาณมันไม่พอ มันจะมีเฉพาะช่วงนี้แหละครับ ช่วงฤดูกาลนะครับมีช่วงนี้นะครับ เต็มที่ก็คือกุมภามีนานะครับ กระเทียมศรีสะเกษ ที่จะออกสู่ท้องตลาดนะครับ หอมกระเทียมร้านแตง NK นะครับ วันนี้มาเป็นหอมกระเทียมศรีสะเกษของเรามีช่องทางส่งออนไลน์ด้วยนะครับ หากท่านใดสนใจก็สามารถสั่งทางออนไลน์ได้นะครับ เข้าไปในเพจนิคมออนทัวร์ หรือไม่ก็โทรมาเลยนะครับ 0896940116 เบอร์ผมเองแหละครับ นี่นะครับ ก็ประสบการณ์ 9 ปีนะครับสำหรับ ร้านนี้นะครับ เปิดมาแล้ว 9 ปี ผมก็มีประสบการณ์นะครับ ในการ คัดเลือกสินค้ามาวางจำหน่ายที่ร้านแตง NK นะครับ ถือว่า 9 ปี เปิดปี 54 นะครับ วันที่ 5 ธันวาคมปี 54 นะครับ แตงโมก็คัดเกรดพิเศษนะครับ ถ้า ลูกค้าท่านใดเคยซื้อก็น่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับ กับ แตง NK เนื้อแน่นๆหวานๆนะครับ ผ่านไปแวะมาก็แวะมาทักทายกันนะครับสำหรับ ร้านแตง NK นะครับ ตั้งอยู่ตรง หน้าบ้านโนนสายนี่นะครับ มาจากบ้านส้มปล่อยนี่มาจากรัตนะนะครับ ทางนี้มาจากบ้านส้มปล่อย มาจากศรีสะเกษนะครับ เลยสี่แยกส้มปล่อยมา 5 กิโลนะครับ ถนน 2076 อยู่ซ้ายมือนะครับถ้ามาจากศรีสะเกษมาจากรัตนบุรีอยู่ขวามือ นะครับ ผ่านไปแวะมาก็ อย่าลืมมาแวะทักทายนิคมออนทัวร์กันได้นะครับสำหรับแฟนคลับทุกๆคน นี่คือสโลแกนของร้านแตง NK นะครับ ตั้งแต่ก่อตั้งร้านมานะครับ นี่ครับ การบริการคือ การคัดสรรสินค้าให้ ด้วยความจริงใจ ไม่หวังแต่จะผลักของออก ไปให้หมดโดยไม่คำนึงถึงคุณภาพของสินค้า คำนึงถึงใจเขาใจเรานะครับผมแกนประจำร้านของผมนะครับ แวะเยี่ยมเยียนกันได้นะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ